สวัสดีครับพบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีวันนี้ขออนุญาตนะครับพูดไมค์สดนะครับนะตากล้องขยับมาใกล้ๆหน่อยวันนี้เป็นไมค์สดนะครับอ่าไม่ใช่ไมค์สดไม่มีไมค์นะครับพูดเสียงสดเลยแล้วกันเนาะก็ขออนุญาตครับนำเสนอโปรโมชั่นสุดพิเศษครับทั้งหมดนี้ก็จะมีสี่ชุดมาจัดโปรโมชั่นนะครับเป็นล้อ Fast นะครับแบ่งเป็นสีดำแล้วก็สีดำเงาตรงนี้นะครับก็ เก้าจุดห้า ด้านหน้า สิบจุดห้า ด้านหลังคู่ยางเนี่ย oversize เลือกได้เลยนะครับจะเอาสองหก สองเก้าก็ได้หรือว่าสองหก สี่สิบสี่เส้นก็ได้นะครับนะก็ขอให้เป็นล้อ Fast ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับมีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ชุดนะครับนะก็ turn ล้อเดิมนะครับทุกสภาพหรือล้อแต่งก็ได้นะครับทุกสภาพขอให้เป็นล้อแม็กนะครับล้อเดิมเป็นล้อแม็กหรือว่าล้อแต่งเป็นล้อแม็กนะครับทุกสภาพเลยนะครับ หมื่นแปดพันนะโอ้โหว้าวว้าวล้อไทยยางไทยนะครับล้อยางมีประกันนะครับผมนะหมื่นแปดพันเท่านั้นครับนะสองลายนี้เลือกได้เลยนะครับอยากได้ไซส์ไหนยางเลือกได้เลยครับสองหก สองเก้าหรือสองหก สี่เส้นก็ได้นะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งชุดครับนี่นิสโม่ครับ แปดจุดห้า ครับทั้งสี่ล้อครับมีสีดำเงาแล้วก็สีน้ำตาลนะบอกเลยว่าเป็นล้อเบาซิลิโคนนะโอ้โหล้อเบาเบามากนะก็บอกเลย เลนเซลนะครับที่จะใส่ไม่ล้นก็มีไซส์สองห้าห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด อันนี้ลูกค้าเลือกได้หรืออยากได้เป็น สองหกห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด ก็เลือกได้ครับตัวนี้ turn ล้อทุกสภาพนะครับล้อเดิมล้อซิ่งล้อแต่งล้ออะไรก็แล้วแต่ครับเพิ่ม สองหมื่น โอ้โหแค่ล้อเปล่าเนี่ยก็ประมาณ สองหมื่น แล้วนะวันนี้ยางหมื่นกว่าบาทแต่มาจัดโปร หมื่นแปดพัน แล้วก็ สองหมื่น นะครับย้ำนะครับมีไม่เยอะนะครับมีประมาณลายละ สองสาม ชุดเท่านั้นครับฝากไว้ด้วยนะล้อใหม่ยางใหม่นะครับปียี่สิบสี่ครับฝากไว้ด้วยครับ หมื่นแปดพัน สองหมื่น นะเทิร์นล้อเดิมทุกสภาพล้อแต่งทุกสภาพฝากด้วยครับผมสวัสดีครับ